ทำไมหน้าขาวจังคะ
ใช้ครีมของเกาหลีค่ะเรียกว่าเป็นครีมหน้าสดซึ่งแบบว่าเป็นครีมที่ยอดนิยมในเกาหลีตอนนี้มากๆใช้มาได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าเออหน้ามันขาวขึ้นจริงๆคือแบบไม่แต่งหน้าก็ได้อ่ะเออ
มันเป็นเนื้อครีมเป็นเจลเป็นยังไงคะเป็น
เป็น
น้ำตบหรือว่าอะไรเอ่ย
เป็นแบบว่าเป็นเนื้อครีมเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ คือมันทาไปปุ๊บแล้วมันก็รู้สึกว่าขาวเลยอะ ไม่รู้เหมือนแบบเหมือนครีมยี่ห้อหนึ่งของพรน่ะ คือครีมชนิดหนึ่งของพรที่ชื่ออะไรว่า Tone Up อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันคล้ายๆกันคล้ายๆตัวนั้นเลย
ใช้นานแค่ไหนนะคะ
2 อาทิตย์ค่ะ นี่เริ่มใช้มา2 อาทิตย์แล้วดีมาก
ใช้ช่วงเวลาไหนบ้างอะคะ
อ๋อจริงๆ ถ้าอย่างก็ใช้ทั้ง2ช่วงนะคะก็ใช้ทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนด้วยแต่กลางคืนก็จะมีตัวที่เป็นครีมกลางคืนเพิ่มมาอีก
เดี๋ยวดูเราจะซูมดูที่ผิวหน้าของนางนะคะ
ก็ไม่ได้ใช้มา2 อาทิตย์เราใช้มาเดือนหนึ่งแล้วมั้ง ไม่อย่าซูม
<laughs> ขาวจริงๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนนะคะแนท
เรียกว่าอะไร
อ้าว <laughs> ลืมบ้านเกิดค่ะ
ไปสวนสุขภาพค่ะ ที่อยู่ใกล้บ้าน
จุดเด่นของที่นี่นะคะ คืออะไรคะ
สนามเด็กเล่นค่ะอ้าว่
ไม่ใช
อะไร
เคฟที่อร่อยที่สุดในราคาแค่
15 บาท
10 บาทเท่านั้น
15 บาท เอาไม่ซื้อเหรอ
<laughs> ไปออกกำลังกายก่อนดีไหม <laughs> ก่อนที่จะซื้อ
เมเจอร์โนเบล อะไรเอ่ย
อ๋อ ดูแม่นะคะ วิ่งไปนู่นนะ
อย่าเรียกว่าวิ่งเลย
ไม่เห็นเลย <laughs> ดูเรา <laughs> ชุดมาวิ่งค่ะ ชุดมาวิ่ง <laughs>
บ้ากล้องอ่ะ
กล้วยหอมปูอัดหนึ่งเจ้า
เอา
วันนี้มาวิ่งได้อะไร
เค้ก
ได้เคฟ <laughs>
คนอะไรกินกล้วยหอมบัวนะคะ มันเข้ากันตรงไหน
แต่รู้สึกร้อนมากนะตอนเนี้ย รู้ไหมเป็นไร
อะไร
ยืนเฝ้าเตา <laughs> เพราะว่าอยากกินเคฟมากกว่าวิ่ง <laughs>
หรือว่าแบบ so hot อะ
เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 18.10 ซึ่งมันก็เข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหม
ไม่หนาวนะ โอ้ยมืดอะ
เคฟอร่อยมาก <laughs> รู้ไหมว่ากินไส้อะไร
ใส่อะไร
กล้วยหอมปูอัดค่ะ แป้งกรอบมาก ที่เนี่ยขายถูกมากนะคะ 2 ไส้แค่ 10 บาทเท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่าในยุคนี้ยังมีเครปที่คุณภาพดีแล้วก็ราคาประหยัดอยู่นะคะ